ไอ้เฮียเล่นเฮียอะไรวะเนี่ย กูบอกให้ตามกูมา
กระแดะ
เล่นโคตรไก่ อ่อนชิบหาย ลบทิ้งไปเถอะ กระจอก เฮ้ยเฮียพี่บินใครวะเฮ้ยผีปะวะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตอย่ามาหลอกกันเลยนะคะ
เฮ้ยมึงใครวะไอ้เหี้ยโจรปะวะตำรวจตำรวจตำรวจรอแป๊บนึงมึงรอแป๊บนึง
นี่ไงสติอ่ะ
แล้วมาใหม่อ่ะ
นี่ไงมาดูดิทำอะไรกันอ่ะ ไหนดูดิพิมพ์ด่าขนาดเนี้ยรู้จักเหรอ
ก็ก็ไม่รู้จักแต่ว่า ก็ดูมันเล่นดิ
แล้วพิมพ์ขนาดเนี้ยได้อะไรขึ้นมาฮะ ไหนดูดิพิมพ์อะไรอ่ะ ยังเป็นเด็กเป็นเล็กแก่แดดมากมาเต้นอ่อยยกผู้ชายเสื่อมไม่ควรเกิดมาตัวไปคนก็เป็นกะ
พอก่อน สำนึกไม่ทันแล้ว
นี่ก็อีกคนรู้จักก็ไม่รู้จักทำเหมือนรู้ทุกอย่างเป็นมาดูมั้ง
โลกออนไลน์ก็พื้นที่สาธารณะป่ะใครจะพิมพ์อะไรก็ได้นี่ก็แค่ช่วยเตือนคนไทยป่ะ
ก็เขาไม่รู้อยู่ดีป่ะว่าเราเป็นใครอ่ะ แล้วเราจะแคร์เพื่อ เนาะพี่มิ้น
นี่แหละข้ออ้างของคนที่ไม่รู้สึกผิดอ่ะ ไม่รู้จริงใช่ปะว่าถ้าพวกคุณส่งไปอ่ะจะเกิดอะไรขึ้นบ้าง
เอ้ยกูตายอีกแล้ว เล่นดีๆดิวะ
สุดท้ายนะเด็กคนนี้ก็ติดเกมหนักขึ้นจนเสียการเรียน
แล้วกูตายอีกแล้ว
อยากรู้ไหมเป็นเพราะอะไร เพราะเขาอ่ะอยากเก่งขึ้นจะได้ไม่โดนนายด่าไง ทั้งหมดนี้อ่ะเป็นเพราะนายเลยนะรู้ใช่ปะ เนี่ยรู้ไหมทำไมน้องเขาถึงต้องทำคลิปแบบนี้อ่ะ ที่เขาทำคลิปแบบนี้อ่ะก็เพราะพ่อเขาเสียแล้วแล้วเขาก็เอาเงินมาเลี้ยงตัวเองไง แล้วรู้ไหม หลังจากที่เธอส่งข้อความอ่ะ มันมีอะไรเกิดขึ้นบ้าง มินนี่ได้เห็นข้อความของเธอ และหลังจากนั้นเธอก็หมดกำลังใจแล้วเธอก็กลายเป็นโรคซึมเศร้าอ่ะ เลขอย่างอ่ะประมวลกฎหมายอาญามาตราสามสองหกผู้ใดใส่ความผู้อื่นต่อบุคคลที่สามโดยประการที่จะทำให้ผู้นั้นเสียชื่อเสียงถูกดูหมิ่นหรือถูกเกลียดชังผู้นั้นกระทำความผิดฐานหมิ่นประมาทต้องระวังโทษจำคุกไม่เกินหนึ่งปีหรือปรับไม่เกิน สองหมื่น บาทหรือทั้งจำทั้งปรับ
แล้ว พวกเราจะทำไงกันต่ออะ
นี่แหละ เมื่อเรามีสติ ทุกอย่างก็จะไม่เกิดขึ้น ขอแค่เราทั้งคู่มีสติ คิดสักนิดก่อนจะทำอะไรก็ตามบนโลกออนไลน์
เป็นกำลังใจให้น้องมินนี่นะคะ เป็นคนเก่งแบบนี้ตลอดไปนะ
ไม่เป็นไรน้อง เอาใหม่ เอาใหม่
ปัจจุบันบนโลกของเรามีข่าวเกี่ยวกับความรุนแรงเพิ่มมากขึ้นอยู่ทุกวัน ทั้งๆที่มีการรณรงค์ลดความรุนแรงอยู่ตลอด แต่ก็ไม่สามารถหยุดพฤติกรรมเหล่านี้ได้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นั่นก็เพราะพฤติกรรมเหล่านี้มันขึ้นอยู่กับตัวคุณเอง ว่าคุณจะเลือกเป็นคนมีสติหรือไม่มีสติ ในการใช้โลกออนไลน์ทำร้ายผู้อื่น หรือช่วยเหลือผู้อื่น นั้นก็ขึ้นอยู่กับตัวคุณเอง โปรดช่วยกันนะครับ